น้องตู่จะเอาไหมอ่ะหมดแล้วอ่ะ
น้าตู่เอาสี่ชิ้น
ผักมันหมด
เอาสองชิ้นเอาให้เด็กไหมให้เด็กไปเถอะ
เอาอันนึง
เอาให้เด็กไปให้เด็กไปเดี๋ยวยายเอาใหม่
หกบาท
ห้าบาท
ก็ได้
มันไม่มีผักแล้วอ่ะผักหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ที่บ้านมี
อ๋อ
บ้านเรียมอ่ะ ไม่ใช่บ้านยาย
ไม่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  <laughs> บ้านหนูก็ไม่มีวันนี้ต้องไปตลาด
<laughs> ทำไมซื้อมาน้อยแท้
กูต้องหาอีกก้อนให้เร็วมากที่สุดแหละแมงเหลี่ยมกูหัวนี่
นี่ หนูว่าหนูขายแค่นี้หนึ่งรู้จะได้หรือเปล่าพอบวก บวกไอ้ขนมปังไปก็
ยายว่าผ่าเอาไอ้นั่นมันมันเยอะหนูใส่นั่นเยอะ
สี่สิบ สี่สิบกว่าบาทแล้วพอผักมันก็ยี่สิบบาทแล้วเนาะ
ใช่
แล้วมาลงกับตัวนี้อีก
ถ้าหนูขายน้อยมันก็ไม่ได้หรอกลูก
แล้วแล้วตัวเนี้ย มันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอ้ตัวเนี้ยแพง
จ้ะ
ตัวนี้คือซื้อซื้อครั้งเดียวเนี่ยเห็นไหมซื้อครั้งเดียวยังไม่ได้ใช้เลยแต่ตัวเนี้ยจะหมดละ
ยายว่าปู ปูอัดเนี่ย ปูอัดแล้วตัวนี้หนูก็ใช้เป็นชิ้นเลยนะลูกของมันแพงหนูไปขายห้าบาทไม่ได้
ไม่ไม่มันได้นะตู่ตัวนี้ได้กว่าได้กว่าปูอัด
ดูสิคะ อ๋อได้กว่าปูอัดเหรอ
ใช่เพราะว่าไปซื้อร้านสำโรงทาบมันถูก
อ๋อ ชิ้นละห้าบาทนะคะเพื่อนๆดูสิคะ
ชิ้นละห้าบาท
ยกลูกลูกอิ่มอิ่มลูกอิ่มเออ
คุณครับ
เล่นเป็นแผ่นเลยขนมปังเปล่าเฉยๆเขายังขายห้าบาทเลย
ใช่
แล้วแม่คุ้นเอามาใส่อย่างนี้ลูกเอ้ย
<laughs> เอามาให้เอามาให้เด็กกินให้อิ่ม
ให้เด็กเนาะ นี่นะคะชีวิตแม่ค้าเนาะ
<laughs> จะหมดแล้ว
ขายเล็กๆน้อยๆเพื่อเด็กนะคะ
<laughs> เดี๋ยวรอขายให้เด็กเด็กที่เขาไม่เอาผัก
เหลี่ยมเอ้ย ขายอย่างนี้
หมดแล้ว
อันนี้ก็หมดแล้วนี่
ใช่หมดแล้ว
อ้าว
ได้แค่นี้แหละ
ทำไมเอามาน้อยแท้
สองร้อย
อ๋อสองร้อย
แต่มันก็ไม่หมดเนี่ยเหลือ
อืมอืมอืม
นี่ก็ได้ร้อยหนึ่ง
อ่ะนับต้นทุน ต้นทุนเนอะ
ร้อยหนึ่ง
อ่ะ ขนาดสมัยยายขายของถูกยายก็ยังได้น้อยแล้วไอ้นี่ของแพงเรียมเอ้ย
สองร้อยห้าบาท
สองร้อยห้าบาท
ใช่
ไม่ใช่มันล้มเหมือนกันเหรออิน
สองร้อยห้าบาทก็
ล้มกันนะ
อันนี้ก็ใช้สองวัน โบโลน่ากับปูอัดใช้สองวัน
ลูกเสือ
ขนมปังก็หมดวันละสอง
อืม สองปอนด์
ใช่สองปอนด์นี่ก็เหลือแค่นี้
อันนี้ตอนนี้นางขายแล้วเขาขายราคาเท่าไหร่ไง
อันนี้ขายสิบห้าบาท
อ๋อยังยังยังเหมือนเดิมอยู่ขนมปังเออ
เพราะว่าถ้าเราจะเอาชิ้นใหญ่มันก็ไม่ได้เพราะว่าเราขายแค่ห้าบาท
ขนมปังใหญ่ก็ถ้าถ้าเรียมทำเป็นเอาชิ้นใหญ่มาทำเรียมเป็นสิบบาท
ใช่แต่แต่ไม่อยากทำสิบบาท
เรียมก็ทำ ห้าบาทสิบ ไม่เขาทำห้าบาทสิบบาทสิ
สองเหรียญ
ไม่ ว่าจะทำสิบบาทก็โอ้กลัวเด็กเขา
น้อย
ไม่มีเงิน
อืมอืม
เพราะว่าตอนเที่ยงเราก็ต้องมาขายยำอีก
ต้นทุน หนูขายตรงไหนยำ
<laughs> ขายข้างหลังนู่นค่ะ
อ๋อ
ขายยำสิบบาทให้เด็ก
ขายยำสิบบาทให้เด็ก อันนี้เหลี่ยมก็ซื้อมาขายตัวละบาทบ่
ขายเม็ดละสองบาทเอามีแต่ไม่เอาผักนะลูก
อันนี้เขาเรียกอะไรเหลี่ยม
อ๋อมีแต่เอาผักมีแต่ไม่มีผัก โอเค
โอ้เด็กเขาไม่ชอบผักใช่ไหม
ทำให้ <laughs> ชอบอยู่
ถูกใจถูกใจ
ชอบอยู่
ถูกใจขายขายไปสิบอกเด็กว่าไม่มีอะไรก็เราก็บอกเขาถ้าเขาเอาเขาก็
แต่ผักไม่มี ใช่
ขายให้หมดเช้านี้ไปก่อน
เอาอะไร
ปูอัดโอเค แค่นั้นก็คุ้มแล้วลูกเอ้ยห้าบาท ถ้าไม่ค้าซ่าได้คงไม่ขายเร็วอย่างนี้หรอกนะ
<laughs>
อ่ะ
เอาอันนี้
เอาอันนี้แน่
อันนี้เนี่ยผักไม่มีนะลูก
หนูก็
ผักไม่มี
หนูก็ไม่ชอบผักกะว่าติละ
กินกับผักมันอร่อย
ใช่ก็สลัดเนาะ
<laughs> มันกรอบเนาะ
อืม
ผักตัวเนี้ย
เอาโยนทิ้งก่อนเด้อ
ตัวนี้มันกรอบ เอาก็ราดให้ช้ำๆเลยไม่มีผัก
โอ้โห โอ้โห ได้ใจเลย
นี่ครับ
แม่ค้าใจดี
ซื้อแน่
ซื้อนี่มันมีผักกันลูกเด้อ
ตักบาทของคุณ
ผักหมด
อ่า
พี่เลียมใจร้อนเกินเมื่อเช้านี้ใส่เป็นใบเป็นใบไปเลย
<laughs>
มึงซื้อบอก
เดี๋ยวก็ปรับขายเอาเนาะ
บ่มีตังค์นะบอก อะไรมึงอะ
เดี๋ยวก็ชิน
อะไร
ปกติเลียมไม่ได้ทำแบบนี้ขายไม่ใช่ป่ะ
ค่ะเพิ่งเด็กเด็กเขาถาม
โอ้ล่อเป็นแผ่นเลยแม่คุณเอ้ยกูละเชื่ออะไรหนู
<laughs> เด็กถามว่า เมื่อไหร่จะทำสลัดไอจะทำไอ้นี่มาขาย ก็เลย ลองทำดูห้าบาทคิดว่ามันได้ไหม
เอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อ่ะเรียกลูกค้าเรียกลูกค้าก่อน
บ่สู้บ่
เอาให้หมดเลยพี่เลียม
อ่ะจะหมดแล้วเด้
จะไปละติ
อ
บ่บ่ทันได้ไปดอกจ้า
ขนมปังก็จะหมดแล้ว
ถามแล้วถามที่ร้านว่าเขาไม่ได้ตาย
ขาย ขายแค่วันละสองก็พอแล้ว
อ๋อ ค่ะ
พออยู่ได้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาประกาศหรอก
มื้อเช้าเนาะเวลาน้อยเนาะ
ประกาศ
มื้อเช้าเวลาน้อยเอาเท่าที่ได้ก่อนเนาะ
ไปยังไงขนาดขนาดกูกับมักโดนกูเล่นกูน้อยเล่นเกมมักโดน
ตอนเที่ยงเมื่อวานมาแป๊บเดียวนะตู่
ตัง ไม่ใช่ว่าจะเอาเงิน
ค่ะ
มา
กับมัน
ห้าโมงครึ่ง
เลี้ยงกูหัวหัน
เที่ยงหมด
ค่ะอ๋อ
แล้วเด็กมารอของไม่พอ
เรียมเรียมไปขายตรงไหนตรงไหน
ขาย
ขายข้างนู้น
ข้างนู้น ใช่เพราะว่าเขาไม่ให้เด็ก
ใช่ไหมครับ
เขาไม่ให้เด็กมาข้างหน้าไง
ค่ะใช่มันมันอันตรายด้วยรถเนาะ
เขาไม่ให้เด็กเดินข้ามทาง
เด้อ
ตรงนั้นก็ร่มดีเด้
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
เอาซอสมะเขือเทศอย่างเดียวเหรอ ฮะ
กูนี่กูกูนี่จากบักกังคูทุ่มกู
<laughs>
ใส่บักเด็กน้อยไป ตัง ไปอย่างบักโกบักกึเอ้ยไปอย่างบักกังคูไปเสียเงิน เนี่ยหมวนมึงให้ยังไงกู มึงให้ยังไงกูหมวน จะไม่ได้ให้เจ้าให้ให้ให้ดิวแม่งจับรถข่อยข่อยล่ม
ม้วนกินอย่างนี้ นี่
มีนางงอกมีนาง ไม่ไม่ต่อต้านยาเสพ
แล้วใจค่ะจะบาทละ
หมดแล้ว
ห้าบาท
เอาเอาเอา
หมดแล้วอ่ะพี่เรียม
มันโดนล้อต่อต้าน
ค่ะหมดแล้ว
ทางมา ทางแรก
เดี๋ยวตอนเที่ยงเธอก็ไปซื้อข้างๆโน้น
วัน
บอกขี้การความจัง
ยาเสพติดเอ้ยวันหยุดต่อต้านยาเสพ
อ๋อกี่ขั้นขวาไปข้างโน้น ก็ว่าต้องกินแล้วเนาะ
ขี้การไปทางพุ่น
จ่ายไปทางพูดวะ
อ่า
มันใกล้พอเขา
ขายดีพี่เรียมมามาน้อย
ได้หรือยัง
ตกลงของยายเลยไม่ได้จีเนาะ
ค่ะ
เรียมได้ไหม
เอาให้เขาเอาให้เขา
สั่งเรียมแล้ว
นี่ครับ ลูกได้แล้ว กินแบบนี้เลย
ตั้งแล้ว
ขอบคุณนะคะที่รับชม
เรียมเอาให้หน่อยยี่สิบบาท